สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่น skin ของ WU CHANG ก็คือสาวกนั่นเองค่ะมันชื่อ skin อะไรนะ แต่เราเรียก skin นี้ว่าสาวกนั่นเอง เป็น skin ของขาวดำเป็น skin ทองจำกัดตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยค่ะ แต่เอาจริงๆนะ ก็คือตันแล้วว่าจะเล่นอะไรดี <laughs> ก็เลยหยิบ main แบบ main เก่าแบบเก่าเก่าแล้วก็แบบ main รองแบบรองแบบรองมากถามว่าเล่นเป็นไหมก็ไม่จ้ะ โอเคค่ะ มาเราได้ห้องละ เราก็เข้ามาเลยหนึ่งที่ โอ้โห เปลี่ยน skin ก่อน จริงๆ อยากเล่นลมตะวันออกไกลมากเลยอ่ะเอาจริงๆ เราชอบ skin ลมตะวันออกไกลมากเลยนะคะ แต่อันดับ2นี่ก็คือ skin สาวกนี่แหละร่างดำหล่อมาก จริงๆเขาก็หล่อทุก skin เลยนะ <laughs> ไม่อวยไม่อวยไม่ได้อวยเดี๋ยวเปลี่ยนท่าทางก่อนนะคะ เดี๋ยวเซอร์เขาแบบ เฮ้ย WU CHANG เอาตัวแก้ทางมาเลยอะไรอย่างงี้ ปกตินี่เขาเล่น perk แบบไหนกันนะ ปกติ WU CHANG นี่เขาพกซ้ายใช่ไหม ไม่ค่ะ เราไม่พกซ้ายค่ะ พกทำไมนะเราพกพังไม้ดีกว่าเนาะแล้วเราก็จะเล่นสายเดิมของเราเลยแล้วกันนะ แต่เปลี่ยนจากอันนี้เป็นด้านบนดีกว่าน่าจะเรียก perk อะไรไม่รู้นะคะ เอาไปก่อนค่ะ มีแม่ว่าสาวถามว่ากลัวไหมไม่กลัวจ้า ถ้าเป็นเคลื่อนที่ตอนยังแหลกอยู่ก็กลัวนะ โอ้โห โอเคแบบก็ยังแคบให้อยู่แหละ ไม่ได้จับมาเป็นชาติ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนลูก เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเดินมาทางซ้าย ตรงนี้น่าจะมีจุดเกิดอยู่ แต่มันอยู่ตรงไหนนี่สิ โอ้ยแหลกนะเนี่ย ปิงปิงนะเนี่ย เราถนัดใช้ร่างขาวแบบโซนมากกว่า แล้วก็ร่างดำใช้ไล่นะ ไหนจับทิศทางก่อน นี่อยู่ด้านหน้า มาเลย เอาสิ ไล่ตัวที่ไม่ชอบก่อนด้วย เอาเลยค่ะพี่ฟานคะ ขอหนึ่งแผลนะคะ
นี่เจ้าจะให้ข้าน่ะ ไล่คนนี้ก่อนจริงๆนะเหรอเจ้าไม่กลัวไล่ช้าได้ยังไงฮะ
ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวค่ะ เพราะยังไงก็ได้อยู่ทีถ้าคนมันโลก จริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ แต่แบบ อุ๊ย ห้องวีอยู่นี่ ห้องวีอยู่นี่ งั้นเราก็เอาน้องลงห้องวีเลยก็แล้วกันนะ
นี่เจ้าไม่กลัวมันดิ้นหลุดหรือยังไงกันนะ
ไม่กลัวค่ะ เอาเลย ตอนนี้ไม่กลัวเลยทั้งนั้นค่ะ ถ้าดิ้นหลุดก็แค่ไล่ใหม่จบ ไม่ต้องกลัวอะไรมาก เล่น hunter จะไปกลัวอะไรมากหรอคะพี่
เจ้านี่ไม่ได้จับข้านานแต่ว่า ฝีมือการเล่นนี่มันก็
ไม่ค่ะพี่ไม่เน้นเล่นเก่งค่ะพี่เน้นกวนส้นเน้นกวนส้นเอาเล่นกวนส้นทีไรก็ชนะทุกทีแหละ อ้าว มีคนไปช่วยกันซะงั้น
แต่ข้าไม่เห็นรอยเท้าเลยนะ
หนูก็ไม่เห็นเหมือนกันค่ะพี่ ขอหนึ่งที โอเคโอ้บงสามนะอันตรายนะเนี่ยเดี๋ยว
ข้าขอขึ้นไป ขอแผลมันข้างบนหน่อยแล้วกันนะ
จะได้หรือเปล่าลองโอ้เดี๋ยว โอ้ เจ็บไหมพี่
ไม่เป็นไรข้าบิงแล้วก็ได้แผลมันอยู่นี่แล้ว ข้าลงไปเอามันข้างล่างก่อนถ้าเกิดว่ามันลุกขึ้นมาได้เนี่ยโบ้สารข้าหน้าแหกแน่ๆเลยเนี่ย
หน้าแหกจริงค่ะพี่หนูก็ไม่มีตัวทองด้วย นั่งเก้าอี้ด้านในอีกรอบนึง ตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่อีไลแล้วก็ตัวปั่นนะ เอาตัวสตันนั่งไปก่อน
ข้าเดาว่าข้างบนเนี่ยมันจะต้องปั่นอยู่แน่เลยเนี่ย โอ้มันวิ่งมาปั่นเลย
พี่ฟานคะ อย่าไปไล่ตัวนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราโซนเอาให้มันตายก่อนดีไหมคะ
เดี๋ยวข้าพังตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
จริงๆไม่ต้องพังก็ได้นะคะพี่ เดี๋ยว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 ไอ้นี่มันก็แสบจังเลยนะ
เดี๋ยวข้าลงไปเอาข้างล่างก่อนแต่เนี่ยมันก็จะตายแล้ว
แต่ระวังนะคะพี่ ไอ้แต่ละตัวเนี่ย โอ้โห
โอ้โหแต่ละอย่างนี่มาจัดเต็มมากเลย
แน่นอน มันจัดเต็มสุดๆไปเลยค่ะ
จะไปไหนกลับมาหาข้าเดี๋ยวนี้กลับไปอยู่ที่เดิมของเจ้าซะ อีกคนนึงปล่อยไปก่อนแล้วกันนะ
โอเคเลยพี่ พี่เจ็บไหมคะ โดนไปซะโอ้โห โดนไปชุดใหญ่เลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกข้าเข้าใจว่าเจ้าฝึกเล่นข้าเจ้าไม่ได้จับมาเป็นชาติแล้วนะ
ดีค่ะ ถ้าเป็นคนอื่นนี่บ่นหูชาแน่เลย
แต่ถ้าเป็นเจ้าเนี่ย ข้าว่าเจ้าก็ฝึกเล่นหันได้นะ
ก็เมนทันนี่นะ
เดี๋ยวนะข้าว่าข้าพังไปแล้วนะมันก็ขยันเชื่อมซะด้วยสิ เดี๋ยวข้าไม่มีใครปั่นไฟเดี๋ยวข้ากลับมาพังไอ้สิ่งนี้ก่อนแล้วกันนะมันเรียกว่าอะไรนะ
เครื่องเชื่อมค่ะ
นั่นแหละข้าเห็นแล้วฝากด้วยพี่ชาย
ว่าไง เจ้าปั่นไฟกันสบายจังเลยนะ จะไปไหน อุ๊ย อ้าว ฉันเลือกให้ข้าแบบนี้งั้นก็ข้าก็ขออีกสักแผลหนึ่งขอบใจ
เอาละข้าก็ว่าข้าก็ไล่ได้อยู่เหมือนกันนะ
พี่เชียคะ
ว่าไง
มันเหลือ3เครื่องแล้วคิดว่าจะไหวไหมคะ
ถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่ค่อยได้เล่นข้าวเท่าไหร่แต่ข้ารู้ว่าเจ้าน่ะเล่นฉางโซนได้
จริงเปล่า
ข้ากลับมาแล้วได้ข่าวว่าใช้นกไปแล้วใช่ไหม มีคนโลกน่ะ
พี่คะกระดิ่งอีกไปสักอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้เลยถ้าเจ้าว่าอย่างนั้น ก็น่าจะโลกไม่เบา เดี๋ยวข้ากลับไปโซนก่อนนะ
ฉันว่ามันต้องอยู่ข้างหน้าเก้าอี้แล้วแน่เลยอะนั่นไง
ข้าก็ขอยัดมาซะหน่อยเจ้าก็พอเล่นข้าได้ดีนะ ทีหลังก็ไม่ต้องกลัวแล้ว
<laughs> ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนช้างดุแต่GEISHAนี่บ่นฉันหูชาแน่เลยน่ะ
เอ้า อะไรน่ะ อะไรอยู่ๆก็มาว่าข้าอย่างนี้ นิสัยไม่ดีเลยนะ
ขอโทษค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็เล่นข้าให้มาดีๆก็แล้วกัน ข้าบอกไว้เลยนะ ถ้าเจ้าโดนพับไม้หรือว่าเจ้าเอาข้าไปโดนพับไม้บ่อยมากเกินไปเนี่ย
ค่ะค่ะรู้แล้ว หนูก็เพิ่งฝึกเล่นนะคะ
ได้ข่าวว่าเธอก็เคยเป็นเมนรองฉันไม่ใช่เหรอ เธอทำได้อยู่แล้ว ฉันเติมอีกแล้วเหรอ ฉันไม่ได้อยากจะไล่มันเลยแหละแต่ว่าฉันต้องพังเครื่องเชื่อมก่อนมันเสียเวลาถ้าไล่มันก่อนน่ะ
เธอก็ไปหาคนอื่นไล่สิ
ได้ข่าวว่าเธอชอบ skin ของฉัน เธอก็เลยฝึกเล่นฉันกันสิ
ใช่ ก็ฉันชอบทุกอย่างที่เป็นธีมจีนอยู่แล้ว แล้วก็เสียงไล่ skill การไล่แล้วก็เสียงอุ้มของเธอฉันชอบมากเลย
ระหว่างฉันกับแมรี่เธอเลือกใคร
ระหว่างเธอกับแมรี่เหรอ เลือกเกรซค่ะ <laughs> ก็ถ้า skill การเล่นนะฉันก็ให้แมรี่นะ แต่ถ้าเป็น skill แบบการอะไรอย่างเงี้ยฉันให้เธอมากกว่า
สรุปแล้วฉันก็เป็นที่รองอยู่ดีสินะ
ใช่ <laughs> หนูเล่นคุณแบบผีเสื้อว่าวมากเลยอะ
มันอยู่หลังไม้
รู้แหละเออ
เธอรู้ว่าอยู่หลังไม้ แต่เธอก็ยังเอาฉันมาใส่ไม้เนี่ยนะ
ขอโทษก็
เนี่ย ก็ยังจะว่าวผีเสื้ออีกนะ
ก็หนูว่าหนูฝึกเล่นหนูขอโทษ
หืม เธอนี่มันยังไงกันนะ ติดอีกแล้ว
ก็หนูขอโทษ
ไม่เป็นไร ฉันว่าฉันเชื่อใจการบลิงของเธอนะ ในเมื่อมันทำแบบนี้
ฉันก็บลิงได้เลย แหมก็มองหลังแล้วก็เดินยาวอย่างนี้ก็ต้องโดนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ
เธอก็ทำได้ไม่เลวนะ เธอถึงจะเล่นฉันไม่ดี แต่ว่าเธอก็บลิงแม่นตลอดเลย
ให้ถอนคำพูดใหม่ได้นะ GEISHA
ทำไม เธอเคยบลิงว่าวด้วยเหรอ
<laughs> ประจำ
เผาตัวเองก็เป็นนะ เอ๊ะจะไปไหนน่ะหญิงตาบอดที่วิ่งมาช่วยเหรอ หญิงตาบอดไม่ปั่นเหรอ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ฉันว่าฉันอยากได้ตัวปั่นมากกว่าแหละ
ใครเอาใครก็ได้ค่ะ
ติดอีกแล้ว เจ้าของช่องไม่มีชื่อให้เรียกเลยเหรอ
เอ่อ
เรียกชื่อช่องได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ใครก็เอาก็ได้หมดเลย ทำไมถึงเรียกชื่อช anel ของเธอไม่ได้ล่ะ
เออก็เรียกนี่เอลเถอะค่ะ
เจ้าของช่องชื่อดีเอลสินะ
ใช่ เรียกเอลเฉยๆก็ได้นะ
เป็นการแนะนำตัวกันไป แต่ฉันว่ามันยังหูขึ้นอยู่เลยนะ
อืม ลองหาดูแถวๆนี้ดูสิ ถ้ามันมีก็ดีละค่ะ
พูดถึง skin แล้วเธอชอบ skin ของใครที่สุดเหรอ อย่าตอบว่าลมตะวันออกไกลนะ ฉันรู้อยู่แล้วเรื่องนั้นอ่ะ
หนูชอบของเกรซค่ะก็เงาแห่งความเงียบไง
อันดับสองอะเดี๋ยวบอกนะว่าเป็นเทศกาลสีเลือดอะ
ไม่ หนูชอบมานา13มากกว่า
หยุดพูดมาแล้วก็ไล่เซอร์ก่อนดีไหม
ค่ะค่ะแม่ ขอแผลหนึ่งนะ
แล้วทำไมถึงชอบ skin ของฉันมากกว่าแมรี่ล่ะเธอ main แมรี่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวพี่ขอแจกแผลแล้วก็เดี๋ยวไปโซนเครื่องก่อนนะ ก็เอาจริงๆก็คือชอบธีมจีนไง เทศกาลสีเลือดหนูเฉยๆ ถ้าเป็น skin แมรี่หนูก็ไม่รู้หนูจะชอบ skin ไหนเหมือนกันนะมันหนูเฉยๆอะ
พูดมากแล้วก็แน่นไปซะ จริงๆแล้วเนี่ย มาขอบคุณพระเจ้า skin ฉันก็มานะ
ใช่ แล้วก็บุปผาสีเพลิงที่เป็น skin โปรดหนูก็มาด้วย
ได้ข่าวว่าเธอไม่ชอบหมอไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงยอมซื้อบุปผาสีเพลิงล่ะ
ไม่ชอบหมอทุก skin ค่ะ แต่บุปผาสีเพลิงคือข้อยกเว้น
คนอื่นเขาชอบ skin สีฟ้ากันนะ เธอก็ชอบสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ หนูรู้สึกว่า skin นักกระโปรงมันทิปมากเลยอะ
หยุดพูดแล้วไล่ก่อน ดีมากดิเอล เธอก็ชอบด้วย แล้วก็ cancel ฉันเลือดเก่งจริงๆเลยนะเสือพวกนี้เนี่ย
ใช่
จุดเครื่องไปแล้ว เธอเล่นช้างเนี่ย เธอยังไม่ไล่ช้าเท่านี้เลยนี่เอล
โอ้หนูขอโทษก็หนูไม่ชินนี่นะ
อยู่หลังไม้ระวังอีกนะ โอ้โห ถ้าเกิดว่าปอกแป๊กพับไม้ไวกว่านี้เนี่ย ฉันน่าจะโดนไปอีกแล้วล่ะ เอาละดิเอล รีบจับนั่งนะ ฉันเชื่อใจการโซนของเธอนะ
<laughs> แต่หนูไม่เชื่อใจตัวเองเลยค่ะมิชิโกะ
เชื่อใจตัวเองซะ
ขอให้ไปแล้วเจอคน เอ้าเจอ เอ้ามีคนโลกด้วย เปิดวาร์ปแค่นี้เปิดทำไมอะ เปิดแค่นี้หนูเปิดทำไมลูก
ฉันเชื่อใจการโซนของเธอนะ
อีกคนนึงน่าจะวิ่งกลับไปอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไปวิ่งแล้วก็ต้องวิ่งกลับมาแน่นอนแล้วก็โซนได้นะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นก็แล้วกันนะ แล้วว่าแต่ ทำไมเธอถึงชอบ skin บุปผาสีเพลิงมากกว่าล่ะ skin สีใดอันนึงก็เธอไม่ชอบเหรอ
รู้สึกว่าอันนั้นมันเยอะไปนิดนึงไงบุปผาสีเพลิงดูลุยๆดีอะแล้วก็ใส่ถุงน่องสีดำรองเท้าสีดำแบบรัดส้นด้วยอะแล้วก็ชอบแบบกระโปรงที่ด้านหน้าสั้นด้านหลังยาว
ไม่ต้องมาทำเนียนเลยนะเจ้าของช่อง ฉันเห็นนะว่าเธอทำฉันบินติดอีกแล้วน่ะ
เอ้า ก็หนูบอกแล้วว่าหนูฝึกเล่นนะเจ๊
โอ๊ย โซกลับไปที่เดิม ฉันว่าฉันเชื่อใจการโซของเธอนะ แต่ฉันน่าจะไม่มั่นใจละ
เชื่อใจหนูสิการโซนของหนูนี่แบบ ปราบเซียนน่ะเชื่อใจเชื่อใจหนูเถอะ
พาฉันโดนชนถึงแหนตายนี่ฉันโดนไปกี่รอบเนี่ยฮะ ทำไมเมื่อกี้ไม่เตะให้มันไวกว่านี้
หนูขอโทษ
ตามซับตะผุดหญิงซะ
ก็ทำอยู่นี่ไงเจ๊สั่งเยอะจังเลยเจ๊อะ เรียบร้อย พอใจยังคะเจ๊
อย่าเรียกฉันว่าเจ๊อย่างนั้นนะ แหม เธออย่าทำให้ฉันเสียชื่อเสียงสิ
ก็เอากลับไปที่เดิมแล้วก็จะได้อุ้มลูกเอ้ยอุ้มจะได้อุ้มลูก้ามาด้วยเลย ไป
Teleport เธอพร้อมใช้งานแล้วใช่ไหม
ใช่
วันนี้ดูเสียงเธอแปลกๆไปนะ
อ๋อเจ็บคอค่ะ วันนี้คือภาคคลิปแบบภาคคลิปล่วงหน้าไป 2-3 คลิปเลยเพราะว่า อาทิตย์นี้มหาลัยมีสอบไง
เธอใช้ teleport เร็วๆหน่อยสิ
ทำอยู่ค่ะ ไม่มีคนค่ะเจ๊
ก็รีบบินกลับไปสิ
ดูแล้วค่ะเจ๊โอ้ย
ฉันว่า หูน่าจะคืออ้าวนี่ไงหูขึ้นแล้ว ทางขวา เธอจะต้องไปให้ทันนะ
แต่เขามีสปรินต์นะคะ
แล้วทำไมเมื่อกี้เธอไม่ใช่ผีเสื้อ
ก็หนูว่าหนูน่าจะบินติดแน่ไง
เธอก็รีบๆซ้ำศพซะให้ตายเร็วๆเข้า
ค่ะค่ะเจ๊ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูอุ้มตาบอดไปตรงนู้นจะได้อุ้มลูก้ามาได้ด้วยเลยเนาะ
รู้แล้วรู้แล้วรีบๆทำเถอะ
จะว่าไปเจ๊คะ
ว่าไง
skin แมรี่ที่เป็น skin ม่วงก็จะกลับมาด้วยใช่ไหมวันขอบคุณพระเจ้าน่ะ
ใช่วันนั้นน่ะโอ้เมนของเธอน่ะกลับมา3ตัวเลยน่ะเธอจะเอาหรือเปล่า
จริงๆคีแกนกลับมาด้วยนะแต่หนูไม่ค่อยเล่นคีแกนแล้วอ่ะก็เลยบอกว่าจะซื้อแค่3ตัวพอแล้ว
นี่เธอตีว่าไปกี่รอบแล้วฮะดีเอล
ก็คนเราก็ต้องมีกันบ้างสิคะ แหมเธออะ เจ๊คะ
ว่าไง
หนูตีว่าวไปประมาณ 5-6 รอบแล้วค่ะ
ฉันบอกเลยนะฉันไม่ได้ใจดีเหมือนช้างหรอกนะ
เป็นยังไงคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคลิปก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่ถามนะคะก็คือคลิปนี้เนี่ยเจ้าของช่องเนี่ยพากเองคนเดียวทั้งหมดเลยนะคะทุกตัวละครเลยอยากให้ทำคอนเทนต์ไหนอีกเนี่ยสามารถบอกได้เลยแต่สำหรับวันนี้นะคะที่เป็นคอนเทนต์เอาตัวรองหรือว่าเอามาฝึกเล่นเนี่ยก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย